เรียงหน้ากระดานนี้
หมายเลข1อยู่สักไกล
พลทหารเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน
อ๊อฟ
มาพลทหารมาเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดานเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวพี่วัน ใจเจ็คแพกอะ
เรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดานเร็ว
ใกล้หมายเลข 3 หมายเลข3นี่ ลืมไปด้วย แล้วไปบ้าน
เราจะเอานินจาไปนะ
แล้วเราจะเอาตัวเดิม
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเรา
ที่มันโคตรหนา
เอาป้อมไปดีกว่าป้อมปืน
ตัวเอาตัวสแกนแล้วกัน
เรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดานพลทหารเรียงหน้ากระดาน
ไอ้ครับ
มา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 เรียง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 เลยเรียงเลย
คน
นี่ได้ปกแล้วโอเค
สแกนปิ๊บ
ตั้งป้อมไปดีจังหวะนี้
โอ้ ไปสแกนทีไรเจอเลยค่ะติดมัด ไอ้สีแดงอ่ะคนมาเยอะ
วุ้ง
เอ๊ะ ทำไมว่าสีแดงอ่ะศัตรูอยู่และสีฟ้าเรา
ตึง
จะอยู่ ตัดอยู่ โลนี้
Black Market Black Market เมืองทอง พลหลบหนีมาพลหลบหนีมาพลหลบหนีมา
โอเค ไปเลยจ้าแป้งบังเก็ต
พลหลบหนีมาพล
ลงมาแล้วจ้าวิ่งแบบรวดเร็ว แป้งบังเก็ตอะที่สุดก็มีฮอ
ใช่
ทีนี้ก็เป็นสีฟ้า กดแอดปี สีฟ้าคุณไอศัตรูไม่ค่อยมีเลยเพราะว่าสีฟ้า
ใช่ ส่วนมากจะลงฝั่งตัวเองกันหมดนะเราว่า
ที่กู เออใช่ แต่ฝั่งเรานี่มี black market โคตรดีเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห แต่ศัตรูก็มีสิทธิ์ฮอนะ
บอกเลยว่าเก็บเรียบ
เอฮอนะไอศัตรูต้อง
พลอย่าเพิ่งเสกนะฮออ่ะเดี๋ยวมีคนแย่งไป
มีฮอ ยังไม่เซเลยอยู่แต่ข้างล่าง ตอนแรกหา ก็
ข้างล่างของเยอะใช้ได้เลย
อือฮึ
เกาะม่วง
ตีได้ไม่มีคนไม่มีศัตรูแย่งด้วย
ใช่
อัดเต็มเต็มเลย
ตอนนี้ฝั่งเราดีที่สุดแล้วเพราะมี black market เนี่ยตอนนี้
ใช่
ถ้า Blackout spawn ฮอได้แบบนี้ก็คงดี
เออ อยู่ไหนอะ
เราอยู่ข้างบน
เจอยู่บน ฮะบน
ใช่
ไปจะเอสวอลอยู่
เนี่ยพลอยู่ไหนอะเราอ๋อ เราอยู่ข้างล่างตอนนี้เราโดดลงมาหาพลเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปหา เดี๋ยวขึ้นไปหา
กูอยู่ข้างล่างนี่
อ๋อเอา วนลูปซะแล้ว
เอากูขึ้นมาได้ กูจะขึ้นมาได้
ทำไม Blackout ทำไม Black Market มันไม่อัปเดตรถ มันไม่อัปเดตให้ spawn รถกระบะได้เนาะ
เออ
พล spawn ฮอพล spawn ฮอมา
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูรถกระบะก่อนเผื่อเพื่อนร่วมทีมจะใช้
คนไม่มีกระเป๋า
ช่างของก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บ Blackout เดี๋ยวเราไปเก็บรถเอาก็ได้เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้นี่เอาก็ได้
เอาฮอแล้วกัน
เอ้ยพลไม่ต้องก็ได้มั้ง เรามี10 ล้อเรามี10 ล้อเรามี10 ล้อนะ
คนเอาฮอแล้ว
เอาไม่เป็นไรค่ะพอมาก็ได้
นี่ไงคนได้ตัวสแกนมาตาม มาแล้วไป
ลงมาอัปเกรดก่อนน้องลงมาเอาอัปเกรดก่อน
แล้วบนก็เอา
พลทหารลงมาเอาอัปเกรดก่อนพลทหาร
มาแล้วอย่าระเบิดนะไม่ระเบิดไป
ถ้ามีคนปาระเบิดมานี่ขิดแน่
ระเบิด
ทำไมมันวางไม่ได้
วางอะไร
เนี่ย
ไม่รู้
ป้อมปืนอะ
แต่ GM
ทำไมมันชอบวางไม่ได้
แต่บนมีตัวสแกนติดตามฮอได้โคตร ไปเลยไหม
งั้นป้อมปืนเราก็ไร้ประโยชน์อยู่สิตอนนี้ เอาพล พลอยู่ไหนอะ
อยู่ดี นี่
ไป airdrop ไปเราขอขับเราขอขับ
ไปหนอ โอเคหาที่สูงก็
ไม่เป็นไรไม่ต้องสูงก็ได้เรากดทันอยู่แล้ว
เบา
ลองข้ามไปฝั่งแดงด้วยโอ้โห
ตัว เบาโห เฮ้ยมีไอดอลมาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ เยี่ยม
เห็นละเห็นละเห็นละ
เยี่ยมดีครับเยี่ยมดีครับ เดี๋ยวเอกแล้วเอา M13 มาลุยแล้วเอา M13 มาตะลุย แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมันจะลงกลาง
รอ
airdrop เลยไหมเนี่ย
อยู่หน้านี่
ไม่โดนเฉย เฉียดเฉียด
M13 ปืนนิ่งที่สุด
MC สไน
M13 สไนด์ชัดๆนิ่งกิ๊บเลย ใช้คำฮอนะพลจะใช้ตัวสแกน โคตรเกลียด สแกนติดตามฮอเลย ได้ยัง
เป็นนึง ฝากไว้ที่อันนี้ก่อนก็ได้อะ ไปต่อแล้วขอขับ
สแกนไปเลย
มา
เต็มสแกน ใครมาร่วงแน่ดู
เฮ้ยมันสแกนติดตามฮอด้วยเหรอ
สแกน ได้ ติดตามอะไรก็ได้อะอ้าวโกงสิ นี่ก็โกงดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีจ้าระยะไกล
คนมันมามันมามันมา
ระยะไกลโดน ระยะใกล้ โดน อยากเจอ ไกลขนาดนี้เฮ้ย เฮ้ย ไกลขนาดนี้ยังโดนอีกเหรอ เกินมั้ง M13 เกินไปมั้ง กินขาดระยะจริงๆเกิน
M4 มันกดยิงทีละนัดไม่ได้อ่ะ
M13 นี่โอ้โหนิ่งเลย
ไม่นิ่งพล
นิ่งเลย
M13 เราไม่นิ่ง
โอ้
M4 เราก็ไม่นิ่งตอนนี้ดีดเป็นไรเลย เฮ้ย
M13 นี่บนแต่ โอ้ โห เกินไกลเกินยิงโดนได้ไง เฮ้ย
พล
ไหน
โคตรแค้น
ระยะกลาง
แค้นโหลดเอามากเลยตอนเนี้ย โคตรแค้นโหลดเอาเลยอะ
แกอยู่ไหน อุ้ยM3 อัดไปดิ โดน M13 อัดไปดิ
เออ M13 โนหนึ่งตอนเนี้ย
บนใจ M13 ติดสโคปคูณ3นี่โคตรโกงแบบนิ่งเลยอ่ะ
แล้วถ้ายิ่งบวก perk เข้าไปนะโอ้โห นิ่งเป็น บังอาจบังอาจ M13 มาใช้ดี
M13 อ่ะมันยิงระยะไกลมันโดนอ่ะ
ลง airdrop เลยพลลง
โดนอ่ะ
airdrop เลย
M3 ยิงระยะไกลอ่ะ มันเกิน กินขาดระยะเกิน ระยะไกลขนาดนี้เอ้ยโดนอีกเหรอเอ้ย
โปโปโป
M13 ระยะไกลยังโดนอีก
พลผู้โป
อ๋อ
โปหรือเปล่าเราอะ
โกอะไรใส่ไก่แม่งยำอย่างเดียวใส่โนโคกิฟแล้วก็ใส่หน้าปืนยาวแล้วก็ใส่ที่เก็บเสียง
จะตายจะตาย
แล้วใส่กล้องคูณสาม
อือเฮือก อือเฮือกจะตายอือเฮือก
แล้วก็ใส่กล้องคูณสาม โห ขนาดกระสุน60 นัด ยังไม่รอดอีกเหรอ
คนเราทิ้งฮอแล้วนะไม่มีอะไรใช้แล้วนะ
โอเค โอ้ โดนทุกคน
มันจำเป็นอ่ะมันจำเป็นอ่ะ
โอเค
มันมีคนระเบิดฮอแล้วด้วยอีกอย่าง
ตอนนี้กระสุน ผมไม่ได้โปร
พลมาเดี๋ยวเราพายิงเอง
ยะ
เนี่ย
โอ้โห
เปิดป้อมกลางทุ่งเลยอะ
ยะ โดนยะ กอดระยะไกลยังโดน
เปิดป้อมกลางทุ่งเลยอะมาดิ เดี๋ยวสวนน่ะบอกเลยว่าสวนน่ะบอกเลย
เกิน มาเด้
เปิดป้อมกลางทุ่งเลยเนี่ยเปิดป้อมกลางทุ่งเลยเนี่ย
มา โอ้ยแหลก
มาดิ
แหลกจ้าคุณเยอะเกินจะแหลกตรงนี้แหละ อ้าวคนเทพเหรอตายดิตายดิเคยศึกษา เล่นเลย อุ้ย เออตาย อ้าวมาทำไมจ้าจ้าจ้า
เอ้าใครพังป้อมผม ป้อมผมอยู่ดีๆ
M3 กิน ขาทุกระยะเลย ไม่ได้ใกล้ไกลยังโดนอีก
มีลงมาใหม่อีกแล้วลงมาไม่หยุดเลย
ตายซะ
หัวแตก
เออยังโดนอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชนะระยะไกลเดี๋ยวมา
โปเป้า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 
มาดิมาดิคนไม่ได้โปร
พลมาชุบสิ
คน อ่า เรื่องมันกินขาดเกินไปจ้า
พลมาตรงเราสิพลทหารมาตรงเรา มาตรงจุดนัดพบด่วนจุดนัดพบด่วน
โอเคผมไปใส่คนเยอะเกินไป ตาย
เปลี่ยน อาร์กติกเว้ยอาร์กติก
แกตาย ซ่อเห็นแล้ว เห็นทุกอย่างแล้ว
มาค่ะตั้งป้อมปืนให้แล้วมาใช้ได้
โอเค โอ้คนยิง นี่เยอะนี่ดีดเลย คนยิงทีเดินปืนดีดเลย ใครยิงก็ตาปืน
ไหนว่ายิงไม่โดนสักตัวเลย
มันยิงโดนในระยะไกล M13 ตัวเอง
แตก
เกิน โอ้
เพิ่งฆ่าได้ 6 คนเองโคตรน้อยเลย
รู้สึกจุ ดูมันเข้าไปไกลกี่คน17ด้วย M13 โคตรแรง
เราใช้สไนอยู่ มันเลยยิงยาก
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ระยะไกลยังโดนอีกเหรอ โอ้ย
M13 ไกลแค่ไหนมันก็ไหวเพื่อทหาร
ใช่ มา เดี๋ยวพี่จะ กินเครือ
บอทล้วนเลยเว้ยให้บอทล้วนเลย
กินเคยเป็นคนจริงด้วย
แตก
คุณ กิน ยาแต่ ก่อนไหม หมายว่ากบจะหมดก่อนไหม ก่อนจะหมดก่อนนี่แหละ ใครมา
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
จะ ไป
มา
ไหว M13 ไหวโอ้ยไม่ไหวแล้ว ก็หมด โดนคนยิงทีไรมันหมด
ตอนเนี้ยไหวแต่ตอนเนี้ยไหวเราไหว
ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ถึงเวลาโหมด sniper ถึงเวลาปืนโหมด sniper
ใครลงมากลางทุ่งบอกเลยว่าเก็บเรียบ
เฮ้ย
มีคนลงมาใหม่
โอ้ ยไอ้มันตับกันนะ เฮ้ย บอด คนหน่อย M13 ไม่รอและเจอคนที่ใช้ AUG ปืน SMG เหมือนเป็น
The airdrop is coming.
เนี่ย ตายซะ พวกบาปนะ
แตก
ตายใส่พวกบาปนะ
พลสแกนให้เพื่อนร่วมทีมเห็น เอาดิเอาดิเอาดิยังไงเราก็ชนะแต้มนำอยู่แต้มนำอยู่
อยู่ไหนสุด
แตก ไอ้บนหลังคาเอาโคตรยากเลยอะ
คุณมีสไนยิ่งดู ไอ้บนด้วย
เอามาเอามาเอามาเจ้าหนู
มาแล้ว ดูบนที่ไหน อยู่ไหน
ครับ
เกินไหมเกินไหมเกินไหม M13 เฮ้ยโดนอีกเหรอ
ป้อมปืนใช้ได้นะ
จะได้แต่บนเนี่ย แย่ให้กูซื้อ อย่าระยะไกลนี้เอส ไว้แล้วเป้า ไว้แล้วดีเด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  Airdrop is coming. ดูดู สายบุกดูสายบุก
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเจอเป็นสิบสิบคนเลยเบอร์หนึ่ง
ดูนั่นมึง กดแตก เออตาย ว้าว อุ้ยโอ้ยปืนอะไรน่ะ ปืนอะไรปืนอะไร เป็นปืนอะไร มันเล็งคนกูโอ้ยเอ็นสามเหมือนกันกูเอ็นสามเหมือนกัน ใครคนที่เอ็นสามเหมือนกัน
ระวังระวังระวัง
แต่ คะแนนเราเยอะกว่าคะแนนเรา ชนะ นี่เด็ก อู้ไหว โอ้ โอ้ ในคนแต้มหมดยัง เจ๊
28 คน
ด้วยเอ็ม13เกิน ขาดมาก กินขาด เดี๋ยวมันแต่งอีกอันหนึ่งแต่งระยะใกล้ แล้วมันแต่งเป็นระยะใกล้แล้วกัน
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับใช่